สวัสดีป่าลุง
ไผเนาะ
สิไปโรงเรียน
คือนั่งมืดแท้ดุหันหน้ามาทางนี้มะ
เย้
เกิบได้ใช้เกิบนะ
ทงตีนเจ้าประทายบ่ลูก
ท้าย
เอ้า
<laughs> มาแต่งไม่เรียบร้อยช่าง โอ้ยหนาวเลยพิงแดดก่อน น้องวิวหันหน้าพี่ลูก
ป๊าปูป๊า
น้องบิวดี้ สบายดีป้าลุง
ป๊าปู
หันหน้ามาสบายดีป้าลุงกัน บิว น้องบิว
ป๊า
สบายดีก่อน วันยังมื้อนี้น่ะ วันอังคารบ่ แม่นบ่
คนบ่จักเนาะ
วันอังคารได้มื้อนี้
ตู้ไม่ได้เข้าใจนะว่านะ
เนี่ย
ว่าจะใช้ถุงตัวนี้ก่อนจะใช้เกิบเด้อ
เอาอันนี้ดิ
มาชกกลับเลย
อันนี้ก็เป็นฮะใช่หอยนี่
คนนี่เลยนี่ เอาลูกนะ
เนาะ หิว
ใช่กับชุดเรียนโมเมนต์ชุดโรงเรียน
มาป๊อก ป๊อก
เออ
อ้าวบังตาเลย
ไม่รู้เบิ่ง
เดี๋ยวดูดี บังตาเลยเฮ้ยแน่เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เอาใช่ปะเนี่ยลูก
เฉินยามพ่อถอดเด้อเวลาสามน้ำยังถอดเด้อมันหนาวเด้อ
เห็นแล้ว
โอเค
ไปในคู่ให้ถอดเขาว่า
โอเคครูว่าไปเพิ่นแก้พืช
บ่บางคนนี่มันมีไปถอดคือกันแต่มันได้ไปฮอดจะถอดได้เบิ่งนี่ได้
บ่เอาลูก
คนอื่นเคยน้องชงน้องเชอเห็นที่ถอด
เอาลูก
มันวิว
ใช่ไปแล้วก็นี่ถอดเกือบก็ถอดเชือกเพราะเดี๋ยวค่อยจะช่วงคนได้หนาวหนาว
สวัสดีปะลุงผ่าคือบ่พับลูก
มาแม่พาไปส่งมา
จะอุ้มไปเลยบ่ ไอทิศจะมา
เพิ่นให้พระ
บ่แม่น
เพิ่นให้พัก
หายรีบไปแล้วเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว บ่ได้ยินละ
นี่
เราไป สวัสดีกันนะแม่ นมมือ
บาดี
โอเค หันหน้าพี่ลูก
สบายดีปีใหม่
เปลี่ยนกลับไหม กลับไหมกลับลั่นไหมกลับมาพี่
สบายดี
กลับมาพี่หนาจ้ะนะ กลับมาเด็ด
สบายดี
เลยออกมานอกพี่หนานั่น
ว้า
ไป อ้วนออกมาหนึ่งอ้วนออกมา
ดูแล
อ้วนออกมาทางประตูพี่ เปลี่ยน
สบายดี
ให้เจ้าอ้วนหนามา
โอ้ยด่าแล้วนี่นะ
ยืนมาพี่แข้งนั้น <laughs> นางคาบใส่นางคาบมันมืดได้หันหน้าไปหาเพศทางนั้นนะ พี่คนอยู่พี่น้องอยู่พี่หยอกน้องทางนี้ว่าไว้ อ้วนหนามาหยอกน้องนี่ มันหนาขาวได้เฮ้ยนี่ อ๋อ เพิ่นเดือมตา เพิ่นเดือมตา อาทิตย์มาเลย เอออาทิตย์ไปโรงเรียนวันแรกได้มันหยุดเป็นเกือบครึ่งเดือน ใจอยู่เพิ่นกันเนาะ พนันอยู่ได้นี่ ไปบ่คือบ่ไปล่ะ
ตื่นตาใหญ่มีอ้วนที่เป็นเสนอมาแล้ว เอ้ยจะเป็นอ้วนเนาะ
ตัวก็ยังบ่ลืมนะที่ผัก
ติดเลย
ติลืมนะ
ติดเลย ที่นี่ ว้า
มึงเจนนี่เนี่ย ใช่ เอาคืนในน้องเลย เอาคืนในน้องนี่ไปไปไป จ้ะ เอาคืน จ้ะ เปิ้นนี่เนาะเอ้ยไปหยอกนี่
ได
นอนได้ค้มคัก ต้มผ้าอุ่นชุยๆ กัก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  เคยห่วงเงี้ยวนี่สบายดี
ไหนดี จอมยุดหน่อยได้นี่
ไหนวะ อย่านะว่าปากคือเดืองแฮะ
เฮ้ยจอมยุดจอมยุดเฮ้ยน่า
นั่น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 
จอมยุดหน่อยเอ้ย
ได้กันแล้วแม่ไม่ได้เห็นกันกะ พับผ้าสิทงไปลงไป
มาผ่ามา มาผ่ามา มาผ่ามาผ่า
เออเฮียแน่
โอ้ย
มาพี่ดู
มาผ่าผ่ามา
นี่อ้วนได้ฉินงามไปยิบเลย ใช่บ่หาไม่อ้วนฉินเจ้าน่ะ บ่หา
ฮะ มา เออเอามา
มันเบิดอะ
บ่หาของพี่นั่นให้นะคือกันบ่ แต่เบิ่งคือสีเดียวกันคือของข่อยแท้
เอามาเปลี่ยนกันนะ
เบิ่ง เขาว่าเพิ่นต้องเด่นเนาะ
เอาก็เล่นตัว
บ่สินนี่เพิ่นเด่นบ่ตัวนี้คือของเฮาสั่งมาลาวเฮานี่ ตีนมันนั่น
อ่ะก็เล่นตัวจ้างว่าโอเค เพิ่นก็อันนั่นผู้พื้นนั่น ไปตัดใช่ละเด้อ
อืม เอองามเลย
เว้าหยัง
อันเด้อ เออน้อยเจนี่ว่างามงามเจนี่ว่างามงาม
เอาเว้าหยัง ตื่นมาหยังตื่นมาเฮ็ดหยังเฮ้อ เอ้ย
แล้วก็ ตัดยาวๆสินอันเนี้ยสินสุดินนี่เห็นบ่แม่น้องไอติมแต่ใช่นะงามเนาะ
ตัดกับกระโปรง
อืม แต่ตัดยาวเลยเฮ็ดให้คนจอยคนสูงว่าซ่าน ตัดสั้นๆเนี่ยมันคือคนตุ้ยคนเตี้ย
ฮะ
ไปเพิ่นนั่นกันที่เฮ้ยที่หนาวก็ต้องเรียกดิ ไปเพิ่นบ่ใช่ก็บ่ใช่เลยบ่
ใส่เลย เฮ็ดกระหยอดกระหยอดไปอันพ่อใส่บ่เห็นหน้าตา
แล้วก็เนาะ
ลมเนาะมันดีกอะไรโอ้ ลมหนาวนั่งพิงแดดก่อน
เงินเลย
โอ้ขาดเลยเฮ้ย
มาแล้ว
ผมก็ได้เนี่ย
มาเถ่านี่ เออมาเถ่านี่ อาจารย์เอ๋มาเถ่านี่
มาเท่าน้อยๆนี่เนาะเอา
ไปอาจารย์เอ๋มาเถ่า
อุ้ย
อาจารย์เอ๋มาเถ่า หัวลูกอะเว้ย อันนี้มาหน่อยอันนี้
ไม่ใช่แพ้นี่ไปอาบน้ำมันเหนียวเวลา อาบน้ำได้วันไหน กินเหนียวแล้วนี่นะ อือหืออาบน้ำได้ยี่บ่นี่บ่
จะอาบอะไรของลูกเนาะ
หนาวจังเลย
อ้วนยังอาบมาแห้งเลย
หนาวจังเลย อันนี้อาบได้ผ่านลมบ่
มันได้ บอกก็จะรู้ว่าอาบไปได้ดิอาบเมื่อละเทื่อคนอันนี้นะ
เรือพ่อ
เปลืองน้ำที่ลูกว่ะ เปลืองน้ำเลย
อากาศมันหนาวใช่เจนี่ฮ้อนๆก็จะอาบด้วยจ้ะ
เมื่อละเทื่อพ่อดิ
อีด่าหนุ่มมาแล้วบ่หาหนุ่มยังนะ
อาบ เอาน้ำมันออยไปไว้ในห้องน้ำแล้วก็เอื้อยมันคือกัน อาบน้ำแล้วยังไม่ได้เสร็จ
<laughs> ไอเนี่ยไปละ ให้เป็นตู้ให้ยังนะ
แบบว่ายังไม่ได้เซ็ตโตนะเขาเทน้ำมันออยลูกใช้มือเขาเพราะว่ามันอีทีเด้
อะไรบ้างข่าว
วิธีทาผิว
เออ
วิว
ใส่น้ำมันออย
ให้เป็นตู้จ้ะนะ
เนี่ย
ไอเป็นไอเฮ็ดไอว่าอ๋อมันเลยเฮ้ย
เฮ็ดไอชึ่งเรื่องคือกว่านี่
นี่ละ
อะชึ่งเรื่องอะไรกว่านี่ ว่าชึ่งเรื่องอะไรกว่าเฮ็ดไอนี่
อีหล่ะมาตอนเช้าไปพักๆแล้วไปตอนเช้า น้องมิวมานี่แม่สิสั่งนี่
ว่าแต่เราเฮ็ดไอแล้วไอดีจัก
จะไปฮอดโรงเรียนห้ามซื้อขนมหวาน อันตอนแดงมาห้ามแวะเซเว่น บ่ต้องซื้อขนมหวาน
แวะดอกขนมเอาเงินมา
เพื่อนเฮาก็ม
ดอกีมานะ
นอกแล้วโอเคไหม
เอาแวะดอกเอาเงินมา
โอเคบ่
แวะล็อกเซเว่น
เออ
แวะข้างใกล้เองแล้ว โอเค
ตอนแรกคนบ่อยแวะเซเว่นดิ แม่นฉลาดใช่มัน
โอเค
ไอ้อลีได้ลูกกูนี่นะจูเอายาให้มันกินเด้อ
ติดไอเบื่อยักเอื้อยเห็นไอใช่ป่ะฮะ
ไงอ้วนนี่
เออ
ไอ้อ้วน
อะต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 ะ โอ้ย <laughs> อีไร
อีน้อยหรืออีเฒ่า
ท้องก็ชื่อ
เจ็บท้องมันบ่ได้กินข้าวมาแล้ว
ไม่รู้
มื้อนั้นมันเจ็บท้องมื้อนั้นก็ตื่นตายมานะ เอามากินข้าวมันนอนมันเศร้า
ไม่ทำจะตื้อบนเป็นนะ
เออเศร้าแล้ว
กินข้าวไปทางเนาะเนาะน่ะไม่เอาข้าวหุง มาผ่านะไม่ใช่ทงคันนี้
เว้ยน้องเลย
อายพี่ชาอายผู้บ่าวนึกว่าติ
เออออกมาแก้ผมว่า
อ่ะ โอ้ย ผู้บ่าวยังผู้บ่าวเจ้าน่ะ
ตรงนี้เอื้อยเจ้าน่ะ
อย่าลืมใส่นิกไทเด้อเด้อ
ยองแก้มผู้บ่าวอยู่โรงเรียนพุ่นน่ะ บอกกินชักตับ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 
พอนี้แม่สิถาม
ออกมาแก้ ว่าตัวล็อกน้องแก้มเราก็เรา
ไอ้วิวนี่เนาะ
บ่าวเบียร์บ่าวบิว
เราไม่ได้
บ่าวเบียร์นะบ่าวเบียร์ดำๆนะ
ไอ้หรอ ไอ้วิวได้ไอ้วิวชนไม่อ้วนนี่นะ
งามอ่ะ
ไอ้วิวชนได้ลูกไอ้วิวชน
เหมือนว่าอายไก่ชนนะ แม่นบ่อายไก่ชน
ลูกล่ะ
เอายายลูกกินเด้อ
นะมาใส่น้ำรถมัน
บินหัวแล้วติ
เด้งหนาเด้งดัง
มือจิ้มตาสิ เอาไปเป็นไอวะลูกว่าโอ้ยหล่าไอ
มาลูก
แบะชื่อติดโอ้ยแบะชื่อติดอันหัวหอมมาเลยเด้อ ติดหมกนะ
ติดน้ำหมกนะ
เป็น ไปเปิดองค์เปิดแอร์หนาว
สีม่วงบ่เธอเปิดแอร์บ่
บ่เปิดหนาวจะตาย
อยู่ห้างในเพชร
เออชื่อว่าขายว่าไงค่าถามนี่แหละ
ซื้อไว้ขายตัว
คือว่าขายก็ชอบให้หมาเปิดนะ
บ่ได้หันยา
ซื้อหันยา
หันยาก็ได้
หันเจ้าไปซื้อก็ได้ที่เป็นมันมีสีม่วงสีฟ้า
พี่ แน่ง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  อ่ะพ่อนเพลงสารวันคือน้องเชิงดูน้องเชิงอวยก้นอวยฝั่งเป็นได้น้องเชิงมาไม่ถือถากขนมให้ หนึ่ง
ฮะ
มานี่มาที่นี่มานี่มันมืดนะอ่ะหนึ่ง สองสาม
เอาแม่
เอวเอวมานำ เด้อดึงดึงดึงตะดึงดึงเด้อดึงดึงดะดึงดึง เฮ้ยเงือกเงือกเนาะเงือกเงือกกันเงือกเงือกกัน เงือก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  เงือกเงือก เงือกเงือก
อาทิตย์ ของยุ่งใหญ่ของเจ้าตาบะ
เฮ้ยเดี๋ยวสบายดีนักเรียน อาทิตย์ได้ยังไปกินมื้อนี้ อ๋ออะไรกระเป๋างามป้าแป้งหนึงอันนี้ ที่เห็นเขาเฮ็ดเขาพาดบ่
เฮ็ดแต่คืนนี่
อ้าบ่แข็งเบิดบ่ อุ่นบ่ แต่กระเป๋าป้าแป้งเก็บความร้อนได้ดี ป้ายก็บ่ออกเลยนะความฮู้ว่าไหม้หรือบ่ไหม้นี่ นี่ ของแท้แท้แน่นอนวะกลัวของจริงกลัวของแท้วะ อย่ากามันดกผมสิยองยังคือคันไทยเมซ่าในวันนี้ แม่ก็คันคันเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ว่าติดเฮาน้ำเจ้าจ้ะ น้องพิงท่านไปได้เนาะ จะบ่ไปใช่ไหมจักขี่ไห้จ้ะ
เป็นโรคใดนั่น
น้องพิงนะแน่เพิ่นไปเที่ยวบ้านไปป้านเอ้ยบิวได้บิวบ่บ่บ่เสือ
มาที่ป้าป๋ามาบอกดูได้น้องพิงเป็นโมก
ใครบอก
นี่ไปน้ำไม่อ้วน
ป้าป๋า
ป้าปาแล้วว่าในใด
ไปไม่อ้วนมา
เนาะ กินได้ ไม่แต่นึ่งนึ่งนะ
หนึ่งหนึ่งนี่เลย
ไปน้ำอ้วนมา
มันเนาะ
บ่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 
น้องพิงดื้อเนาะไม่แต่นึ่งนึ่งเนาะแม่
เอาลองเพลงให้ฟังหน่อย
เที่ยวน้ำไม่อ้วนเนาะเนี่ย
เอาไปน้ำรถ ไป
ไปมันก็ไปได้อีหน่อยนี่
เอาไปรถเอาไปตานมนะ
บ่ ไปจ้ะให้แม่สบายจ้ะ
ไปละไปละ
เอาลูกเนาะ
สิอยู่เพื่อนที่ชื่อนี่เนาะ <laughs> หนาวเด้
ไปรอตลอดเนาะ
เอาซื้อนมให้ลูกแล้วเลยเฮ้อ
นะก็ลุงเชื่อแค่นี้
เออหนาวก็นุ่งเสื้อแขนยาว
หนาว แขนยาวเหรอวะ ความลาว
เฮียชิปนะลูก
จงขาตั้งขาสูงนะ
ดึงลงในส่งนั่น
กินหมกโม่เมื่อคืนนี่โหลด นอนโหลดเมื่อคืนนี่บ่ได้เปิดแอร์แต่โดนนะเนาะยันขี้ฝุ่นเกาะจะวันขี้ฝุ่นแค่ขี้ฝุ่นนี่ตามเจ็ดเจ็ดเจ็ดเลยฉีด
ขี้เดียดเด้ขี้เดียดเด็กน้อยเด้
ของอันเอื้อยจะนี่เอาให้อ่ะ เพราะว่าแอร์บ่ได้เปิดแต่หึงก็เลยเปิด มันแน่เปิดแล้วก็ปิดดอกบ่ได้นั่นเนาะ เปิด30 องศาเนาะ
บ่ได้ปึงบ่ได้เปิดเลยขนาดเข้าไปยังเย็นเจาะเจาะตีน
เปิด บ่เปิดไว้เปิดอันนั้นนี่คือยันตายฮะ
แข้งเฮา
ไป
ไปลูกไป
เบี้ยบ๊ายบายเด้อ
เอา
นะ
อุ้ย อุ้ย
อีมอนขึ้นมาในก็สนมัน ไปไป
ไปแล้วเด้อบ๊ายบายไปเรียนวันแรกนะจ้า
เดี๋ยวระวังหยุดไปครึ่งเดือนตี ไปแล้วป้าลุงเอ้ย น้องบิวว่าสบายดีป้าลุงเลยสบายดีแม่บายก่อน ใช้ใช้ สบายดีแม่บายก่อนหน่อย โดย ไปแล้วเอ้ยบิวไปแล้วเจนี่ไปลำบอ เจนี่เดียวบังเอ้ยไปลำบอ เจนี่ป้อมป้อมนี่ เจนี่นี่น้อยนี่ เฮ้ยว้ายเบิ่งสภาพข่อยก็ยังใส่ชุดนอนอยู่ เพื่อบิวไปปลุกแต่เช้าพูนใช่แล้ว จังไรก็นอนได้นี่ นอนมาเต็มอิ่มใช่ไหมไม่อ้วนให้ช่วงผมไม่จำเมื่อวานนี้ หนาวจังเด้ ว่าแม่ขอบคุณ ขอบคุณป้าลุงที่เข้ามาเบิ่งรับชมช่องของแม่ใบเด้อจ้ะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาเม้นเป็นกำลังใจ และคำแนะนำ หรือว่าหลายๆ คอมเมนต์เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ หลายๆ คอมเมนต์ ผู้ที่ฮักแพงของอันช่องเฮาเนาะ ผู้ที่เบิ่งติดตามรับชมช่องของเฮาที่ตลอดมา
สามฮอบ แล้วก็สิไปฮอบดู
ตึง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  ไปแล้ว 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 ที่ติดตามรับชมช่องแม่ใบที่ผ่านมานี่เด้อ ตลอดมาเนาะ พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ไปบ้านแล้ว นางไปโรงเรียนขี้เสีย เอ้ย ปิวไปเลย ขี่จักรไปกับลูกเรา หนาวซะ อู้ ผู้ไปรับไปส่งกับผัวก็บ่อยู่เนาะ รถใหญ่ พุ้นละ น้องเชอ 8 โมงครึ่งพุ้นแต่เก่า เห็นเอาไป โอเค สำหรับพี่น้อง ในคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณ FC เบิดจุผู้จุคน คลิปนี้ก็มาถ่ายลูกสาวเพิ่นไปโรงเรียนเนาะ วันจันทร์ พ่อแม่พี่น้องเนาะ นะ กล้องคือมัวๆ บัดนี้ เดินไปแล้วคุณ เป็นกะ โดย สบายดีและสวัสดีเด้อ เบิดสุผู้สุคน